เคล็ดลับผมตรงสลวยสวยเงางามไม่ชี้ฟู เคล็ดลับผมตรงสลวยสวยเงางามไม่ชี้ฟูด้วยเบกกิ้งโซดาสำหรับสาวๆผมตรงยาวต่างก็คงจะต้องการให้เส้นผมตรงสวยเงางามไม่ชี้ฟู แต่ถ้าจะอาศัยเพียงแค่การสระผมและใช้ทรีทเมนต์บำรุงผมเพียงอย่างเดียวก็คงไม่เพียงพอ ถ้าผมใครไม่เสียมากก็อาจจะช่วยได้บ้าง แต่ถ้าผมใครยิ่งยาวยิ่งเสียยิ่งฟู แถมแห้งกระด้างเหมือนไม้กวาด ไม่เงางามเอาซะเลย บางครั้งยังคิดเลยว่าเนี่ยเหรอสิ่งที่เรียกว่าผม หากรับไม่ได้กับสภาพผมของตัวเองขนาดนั้นก็ลองมาดูแลด้วยเบกกิ้งโซดากันดูบ้างไหมคะ อาจจะมองดูว่าแค่เบกกิ้งโซดาจะช่วยได้เหรอ ผมเสียมากสักขนาดนี้ แต่อย่าเพิ่งดูถูกเบกกิ้งโซดานะคะ ถ้ายังไม่ได้ลอง เพราะสรรพคุณของเบกกิ้งโซดามีดีมากกว่าที่คุณคิด ถ้าไม่เชื่อก็ต้องไปลองค่ะ อุปกรณ์ก็ไม่ต้องเตรียมอะไรให้ยุ่งยากมากความ เพียงแค่มีเบกกิ้งโซดาประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ แต่จะมากหรือน้อย ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณผมของแต่ละคนนะคะ ถ้าผมหนามากก็เพิ่มปริมาณได้ นำมาผสมกับน้ำเปล่าให้เป็นครีมข้น พักไว้ก่อน จากนั้นก็ให้ชโลมผมให้เปียกแล้วเช็ดให้พอหมาด แล้วจึงนำเบกกิ้งโซดาที่ผสมไว้นำมานวดให้ทั่วศีรษะ แล้วหมักผมทิ้งไว้ประมาณ 10 นาที แล้วล้างออก สระผมบำรุงผมตามปกติ เช็ดให้แห้ง คุณจะเห็นว่าผมที่เสียชี้ฟูของคุณเริ่มชี้ฟูน้อยลง และตรงสวยและดูเงางามขึ้น แต่อาจจะยังไม่ตรงสวยเงางามเท่าที่ควรอย่าเพิ่งท้อนะคะ ให้ทำสัปดาห์ละ 2 ครั้งประมาณ 2-4 สัปดาห์ จะเริ่มเห็นผลชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ และคุณจะรู้สึกรักผมของคุณมากขึ้นด้วย ลองไปทำกันดูนะคะ รับรองว่าผมของคุณจะต้องสวยอย่างแน่นอน อย่าลืมส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ